ถึงเราจะรูปร่างไม่ดีรูปร่างอ้วนแต่เราก็ยังสามารถแต่งตัวให้สวยได้ในความเป็นเรานะคะ รูปร่างสำคัญกับการหาคู่บ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ 100% นะคะ เพราะมันมีอะไรที่สำคัญเช่นกันนะคะ ถึงเราจะมีรูปร่างที่ไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ perfect มาก แต่เรามีสิ่งที่สามารถทำได้เพื่อเพิ่มเสน่ห์ของเรานะคะ อย่างเช่น การเป็นคนที่บุคลิกดี การเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ การเป็นคนที่มีอารมณ์ขันที่ดี การเป็นคนที่มีนิสัยที่น่ารัก เป็นคนตลก เป็นคนคุยสนุก เป็นคนมองโลกแง่ดีนะคะ รวมถึงการเป็นคนมีพลังบวกนะคะ ทำให้คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถึงเราจะรูปร่างไม่ดี รูปร่างอ้วน แต่เราก็ยังสามารถแต่งตัวให้สวยได้ในความเป็นเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเนี่ยคือน้ำหนักที่คุณพอใจและ คุณจะไม่ลด ไม่ต้องลดค่ะ คุณสามารถ ดูแลรูปร่างที่คุณมีที่คุณพอใจให้สวยที่สุด ดูแลผิวให้สะอาดนะคะ ถ้าพี่บีแนะนำถึงคุณจะมีรูปร่างอ้วน พี่บีก็อยากให้แต่งตัวให้พอดีตัว ไม่ได้แปลว่าแบบฟิตฟิตเปรียะนะ แต่เข้ารูป เพราะว่าถ้าคุณใส่เสื้อผ้าหลวมโพก มันก็จะยิ่งดูไปกันใหญ่ พี่บีมีงานวิจัยมาฝาก จากมหาวิทยาลัยของโตรอนโตนะคะ เขาพบว่าความมั่นใจและบุคลิกภาพ ส่งผลต่อแรงดึงดูดมากกว่ารูปร่างถึง 52% เลยนะคะ สบายใจได้เลยนะคะว่ามันจะมีคู่อยู่บางกลุ่มที่เปิดกว้างเรื่องหุ่นโดยเฉพาะกลุ่มคนที่รูปร่างอ้วน รูปร่างท้วมใหญ่เหมือนคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อคุณดูแลตัวเองแล้ว ดูแลนิสัยตัวเองให้น่ารักแล้วด้วยเนี่ย อย่าลืมเปิดสเปคให้ถูกต้อง ถ้าเรามีรูปร่างอ้วนท้วม พี่ก็อยากให้เปิดสเปคไปถึงคนที่มีรูปร่างอ้วนท้วมเช่นเดียวกับเรานะคะ เราจะได้หาคู่ง่ายขึ้นค่ะ